สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Filmandtheg นะคะ วันนี้นะเราจะมา unbox นะคะให้ดูเนาะก็เป็นของที่เราอยากได้มากๆแบบ มากๆมากๆมากๆแล้วก็เป็นที่ยอดฮิตใน โซเชียลด้วยนะคะทั้งสองอย่างที่เรามาเอามาเปิดกันวันนี้เนาะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าอย่างแรกมันจะคืออะไรนะคะ ไปเลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่เราจะมาเปิดให้ทุกคนดูนะคะก็คือรองเท้านั่นเองค่ะ เป็นรองเท้า Nike Air Jordan 1 OG นะคะ W เนาะไซส์ 39 หรือความยาว 25 เซนนะคะ ที่เรียกว่ารุ่น อันนี้เราได้มาจากต่างประเทศเนาะ เรียกว่ารุ่น Starfish นะคะทุกคน เป็นสีแบบสีส้มสวยมาก ซึ่งเราอะเป็นคนชอบรองเท้าสีแป๊ะๆอยู่แล้ว เพราะว่าโดยปกติเนาะเป็นคนชอบแต่งตัวสีขาวสีดำแบบเรียบๆอยู่แล้วเนาะ แล้วก็แบบสวยมาก นี่ค่ะทุกคน เรียกว่ารุ่น Starfish นะคะ สวยมากนะคะ อันนี้เราได้มาจากช็อปที่ญี่ปุ่นนะคะ ราคาก็ไม่แรงมากเนาะ แล้วก็แต่ตอนนี้ราคาเริ่มแรงแล้ว คือเราอะ ยอมเสียเวลาสั่งพีเพื่อราคาของเขาที่จะถูกลงนะคะ เพราะว่าที่เราเห็นใน IG อะมันจะแบบ หมื่นกว่าบาท 9,000 อะไรประมาณเนี้ยโดยความที่ไซส์เราเป็นค่อนข้างที่จะเป็นไซส์ยอดนิยมเนาะ ก็แบบเท้า 40 ความยาว 25 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบค่อนข้างที่จะเป็นไซส์ยอดนิยม มันก็เลยจะราคาสูงนะคะ เราก็เลยสั่งพีมาจากที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วจะบอกว่าใส่แล้วสวยมากค่ะทุกคน แล้วก็สีแบบขับผิวมาก เพราะว่าเราไม่ใช่คนขาวเนาะ เป็นแบบผิวแทน ผิวสองสีอย่างเงี้ย ก็คือแบบใส่อันเนี้ยขึ้นมากทุกคน ใส่กับขายาวก็สวย ใส่กับขาสั้นก็สวยนะ แล้วก็คือมีเชือกมาให้ทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีส้ม สีเดียวกับรองเท้า แล้วก็มีสีขาวนะคะ แล้วก็มีสีดำที่เขาใส่ที่เขาร้อยมาให้เลย ก็คือสวยมาก คุ้มค่ากับการรอคอยมากเนาะ ซึ่งแบบเป็น Nike คู่ที่ 2 ของเรานะคะ ซึ่งคู่แรกก็คือ Dunk Low Easter เนาะ แล้วก็คู่นี้เป็น Nike คู่ที่ 2 นะคะ ซึ่งมันสวยมากทุกคน มันสวยแบบสวยสมราคามากเลยอ่ะ คือแบบราคาที่จ่ายไปอ่ะโอเคหลุดพอเปิดมาปุ๊บโหโอเคคุ้มเลยแล้วรู้เลยว่าทำไมเขาราคามันถึงได้ขึ้นกันขนาดนี้เนาะเพราะด้วยความที่แบบมันสวยมันแบบ มันใส่แล้วดีอ่ะมันใส่แล้วมันอยู่ทรงอ่ะมันจะไม่รู้สึกเหมือนการใส่ Dunk Low อ่ะ การใส่ Dunk Low Dunk Low เขาจะบุหนากว่านะคะข้างใน Dunk Low เขาจะบุหนากว่าแต่ตัว Air Jordan อ่ะเขาจะบุน้อยกว่า และรู้สึกใส่แล้วแบบเท้าสวยด้วย แล้วเขาก็ ลักษณะของเขามันจะดูไม่อ้วนไงแต่ว่าDunk Low อ่ะมันจะดูอ้วนๆหน่อยมันจะดูแบบรองเท้าอ้วนๆแล้วก็ใส่แล้วก็จะดูแบบเท้าอ้วนๆหน่อยแต่ว่า Air Jordan ตัวเนี้ยเขาก็จะดูแบบเรียวๆอ่ะเนาะ สวยมากแบบชอบคือชอบเลยชอบแบบชอบสีชอบอะไรแบบนี้ก็คือสวยเลย ดีดีมาก <laughs> ด้วยความแบบ ราคามันค่อนข้างสูงอะเนาะเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ คาดหวังกันมานิดนึงว่าเราจะใส่ออกมาแล้วมันจะสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เวลาที่รอคอยก็คือคุ้มค่ามากนะคะก็คือไม่ถึง1เดือนก็ ส่งมาจากญี่ปุ่นนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ
ชิ้นต่อมานะคะเป็นเจ้านี่นะคะ อันนี้ เกิดจากที่ว่า เราใช่ไหมเป็นแฟนคลับของพี่มาร์กนะคะ คุณมาร์กต้วนนะเนาะแล้วเราอะเห็นหมวกใบหนึ่งก็คือช่วง ปารีส Fashion Week เนาะก็คือพี่แกอะใส่หมวก jacquemus พูดถูกไหมอะ jacquemus ที่พี่วิวเนาะที่พี่วิวเพื่อนเขาอะเอาลงใน IG เนาะก็คือหมวกที่เขาใส่ไป บินไปปารีสแล้วก็ขากลับก็ใส่กลับมา หมวก bucket นะคะของ jacquemus เนาะซึ่งเราอะ ก็คือแบบตอนนั้นเห็นแล้วก็แบบฉันอยากได้ฉันอยากได้แล้วฉันก็แบบฉันต้องการอะไรอย่างเงี้ยก็คือที่ไทยไม่มีช็อป jacquemus อ่ะ ก็มีที่ Club 21 แล้วเราก็ทักไปถามเขาเลยกลางดึกเลยก็คือแบบขอโทษแอดมินด้วยที่แบบทักไปกลางดึกก็คือทักไปเลยว่าแบบสีนี้มีไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าสีนี้หมดแล้วหรือไม่ได้เข้าไทยอะไรนี่แหละเหลือแต่สีชมพู ไม่เอาเราก็บอกโอเคไม่เป็นไรค่ะอะไรเงี้ยผ่านไปแล้วก็ไปหาใน IG ถ่ายดูในแฮชแท็กของ jacquemus ใช่ไหมก็มีแต่เป็น bucket ที่มีสายอะ มีพี่เขาขายเป็นมือสองเขาซื้อมาแล้วเขาขาย 4,200 แล้วแต่เป็นสีแดง ซึ่งก็ไม่ใช่สีเดียวกับพี่มาร์กอีกเราก็เลยแบบตัดสินใจกดเลยค่ะจากกดเลยทุกคนกดจากฝรั่งเศสส่งมาแล้วคือนี่แบรนด์อันนี้คือแบรนด์ส่งมา นี่คือกล่องจากแบรนด์ส่งมาเลยนะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย อันนี้แล้วเขาก็ใช้ขนส่งส่งมาให้เราอีกที ก็คือด้วยความอยากได้ของเราด้วยความที่แบบ เอ๊พี่มาร์คใส่สวยเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ เสียตังค์มาสิจ๊ะ แต่อยากจะบอกว่าฟิล์มได้ถูกกว่า มือสอง ที่ขายใน IG แล้วก็ได้ถูกกว่าในช็อปของ Club 21 ด้วย เออทั้งที่ขนาดอันนี้รวมภาษีแล้วนะ อันนี้ขนาดรวมภาษีรวมค่าส่งที่ส่งมาจากฝรั่งเศสแล้วนะ ก็ยังได้ถูกกว่า ฟิล์มคำนวณดูหมดแล้ว เพราะว่าเราก็จะไม่ยอมเสียแบบค่าโง่เนาะ ถ้าแบบ เออเราสั่งมาจากฝรั่งเศส แต่แบบ ได้มาแบบแพงกว่าอะไรเงี้ยเราจะซื้อทำไม เออ
อ่ะในกล่องเขามาแบบนี้ทุกคน เปิดมาก็คืองงงวยกับ อ๋อ อันนี้เป็นโปสการ์ดนะคะของ jacquemus ใช่ไหม มันใช้ชอกระเชออะเป็นภาษาไทยใช้ชอกระเชอ ซึ่งบับ jacquemus อันนี้เป็นโปสการ์ดของ jacquemus นะคะ ก็คือเป็นกล่องจากทางแบรนด์เลยเนาะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าใน Club 21 อ่ะเขาจะได้แบบไหน
มานะคะ แล้วก็นี่เป็นอะไร เขาเรียกอะไรอ่ะ นี่มันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ คืออะไรหรอ <laughs> คืออะไรหรอ อ๋อ เป็นเหมือนใบเสร็จ เป็นเหมือนใบเสร็จค่ะ แล้วก็เป็นคล้ายๆ อ๋อ เป็นใบเสร็จ เป็นใบเสร็จจริงๆ เป็นใบเสร็จ แล้วก็ ชื่อแบรนด์ออเดอร์ อ๋อ เป็นแบบประมาณว่าเขียนเป็นของขวัญได้นะ อะไรอย่างนี้ อ่ะเหมือนคล้ายๆ care book ของพวกแบรนด์เนมทั่วไปค่ะ แล้วก็ อ่ะ ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ให้เป็นถุงผ้าแบบ เขาเรียกอะไรผ้าดิบเหรอ แบบแข็งๆหน่อย เป็นถุงผ้านะคะ ไม่มีกล่องนะคะ หมวกไม่มีกล่องค่ะ มีแค่กล่องของแบรนด์มาเนาะที่แบรนด์ส่งมา
แล้วก็ข้างในก็เป็นหมวกเลยค่ะ นี่จ้า โอ้โห นี่ค่ะทุกคน ยังไง พูดเลย ยังไง แล้วก็มีป้ายห้อยมาค่ะ ข้างในก็มีของเขามา แล้วก็มีกระดาษยัดมาเนาะ เป็นหมวกที่ น้องเขาก็คือค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวเชียวล่ะ เขาเรียกว่าสีอะไร สีอะไรไม่รู้ จะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวดูใน care book ก่อน ว่าแต่กระดาษเขาดีอ่ะ มันเหมือนกระดาษ100 ปอนด์บ้านเราอ่ะ มันเหมือนกระดาษ100 ปอนด์บ้านเราอ่ะ <laughs> มันคือกระดาษ100 ปอนด์บ้านเรา เดี๋ยวดูกัน เขาเรียกว่าสีอะไรหรอ โอ้ย พังพินาศมากตอนนี้ อันนี้เราจะได้เนาะ เพราะว่าเราสั่งมาเป็นออนไลน์นะคะ อันนี้สั่งมาจาก เดี๋ยวก่อน มันคือสีอะไรหรอ สีไคกิ ไคกิเหรอ <laughs> อ่านว่าอะไร คือสีอะไร สีอะไร color ไคกิ KHAKI ไคกิ สีไคกิเหรอ ไคกิก็ไคกิ อันนี้เราสั่งมาจากที่ บูกาเลียว บูกาเลียวเหรอ อ่านว่าบูกาเลียวเหรอ ซึ่งอีนี่ก็เก่งภาษาอังกฤษมากค่ะ กระดาษเขาดีมากเลยชอบอะ เหมือนกระดาษแข็งอะ เหมือน <laughs> กระดาษแข็งบ้านเราเอาไว้เขียนรายงาน <laughs> สวยสวยมากทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นไอที่เขาให้มา แล้วก็มีโปสการ์ดมาอีก โอ้โห นี่ค่ะ มันคือหมวก bucket มันมีทั้งหมด3ไซส์ และเราอ่ะเป็นคนหัวใหญ่ เราก็เลยสั่งเป็นไซส์60มานะคะ ซึ่งเขาสามารถปรับได้เนาะ อ่ะ เป็นไง อุ้ยหลวมหลวม ได้ไหมอะทุกคน โอเคอยู่นะว่าไป ใบนี้นะคะที่พี่มาร์กเนาะใส่ขึ้นเครื่องตอนไป ปารีส Fashion Week อันนี้เราสั่งมาเป็นไซส์60 สี khaki นะคะ ของ jacquemus โอเค นี่ แล้วมันหลวมไปเหรอ ข้างหลังจ้ะ ข้างหลังจ้ะ ดึงจ้ะ โอเคนะ สีแบบ น่ารักดี แล้วก็แบบหลวมๆ ไม่แบบ ไม่อันนี้มาก ซึ่งเราได้มาแบบราคาดีอะเรารู้สึกแบบเราชนะ <laughs> รอไม่นานนะ รอแค่แบบ20วันเองอะเขาก็ส่งมาถึงแล้วอะ แล้วก็แบบเนี้ย สามารถปรับ คุณจะใส่แบบไหนล่ะ ยูจะใส่แบบไหนล่ะ ได้ไหมทุกคน <laughs> ตลกดีอะ มันหลวมมากเลยอะเราว่าตอนเราวัด เราว่าเราวัดอันนี้แล้วนะ เราวัดว่าเราอันนี้แล้วนะ ไม่อยากดึงอะกลัวผูกไม่ได้แบบเนี้ย เดี๋ยวให้พี่ผูกให้แล้วกัน อ่ะ สวยๆค่ะ เป็น รองเท้านะคะ เป็นรองเท้าแวนเนาะ ซึ่งเราให้ดูแค่นี้เฉยๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเปิดใน คลิปเต็มๆอันต่อไปของเขานะคะ ซึ่งเราทำไว้เพื่อเขาโดยเฉพาะเลย มาอย่างต่อไปเอาชิ้นเล็กชิ้นน้อยก่อนละกัน อันนี้ได้มาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกัน เมื่อวันก่อนมั้งจำไม่ได้แล้ว พักนี้ก็แบบไม่ค่อยได้กดของนะ ที่หายไปนี่คือไม่ได้กดของ เป็นกิฟต์ค่ะ ฟิล์มเลือกซื้อกิฟต์ฟิล์มซื้อกิฟต์แบบนี้มาเหรอ หรือเปล่า ฟิล์มซื้อแบบนี้มาเหรอ คือช่วงเนี้ยหน้าม้าเราอ่ะมันยาวแล้วเราไว้เราแบบปล่อยหน้าม้าให้มันยาวปกติแล้วไง แล้วตอนนี้ก็คือใช้กิฟต์แบบ ที่ร้านนี่ทำผมเขาใช้อะไรเงี้ย ก็เลยซื้อกิฟต์แบบนี้มานี่โหแน่นมากเลยอ่ะ อันนี้คือตัวละ9บาท ก็เลยซื้อมาสี่แล้วซื้อเลยซื้อมา2ตัว ตัวละ9บาทเองดูสิ แน่นมากหนึบมาก ลอง โห หนึบมาก หนึบมาก ซื้อสีครีมนะ สีแบบครีมครีมขาวๆ แล้วก็สีแบบนี้เนาะแบบอ๋ออันนี้ไม่หนึบเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นสีแบบสีกระ ได้อยู่ นี่ไปเลยดูแน่นดี อ่ะ สายฝอไง ช่วงนี้อินฝอหน่อย แต่วันนี้คือแต่งตัวเก่ามากเลยนะ ใส่สเวตเตอร์ อ่ะ หมดไปหนึ่งอย่างนะคะ ทีนี้ ตัวนี้อย่างที่เห็นถุงเป็น H&M นะคะ ก็คือ กดจากเว็บ H&M มา ใดๆเอ่ยๆเพราะว่า ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้เข้ากรุงเทพชลบุรีไม่มี H&M เนาะในเมืองไม่มี H&M เราก็เลยใช้จากกดจากในเว็บมาค่ะ นี่สีสวยมาก ดู อุ้ยปัดโดนถุงด้วย นี่ น้องคือ สีเขียวทุกคนเป็นกางเกงนะคะแบบ sweatpants ใดๆเอ่ยๆของ H&M แต่รู้สึกว่าทำไมกดมาไซส์ใหญ่จัง ก็ว่ามองจากในตารางไซส์แล้วว่าแบบใส่ได้นะ สีสวยมากเลยเป็นสีมิ้นท์ เป็นสีมิ้นท์สวยมากเนาะ H&M อันนี้ก็ราคาไม่แรงมาก อ่ะ ชิ้นนี้ดีกว่า ซึ่งก็เพิ่งซื้อมาแต่ว่าแกะแล้วเนาะ เพราะว่า ถ่ายรีวิวให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายแบบส่งให้เขาดู ก็สีเหมือนกันเลย สีคล้ายๆกันเลย แล้วก็เลยจะเอามาใส่คู่กันเนาะ แต่เดี๋ยวอันนี้จะไปเปิดให้ดูเต็มๆในอีกคลิปหนึ่งเนาะ อันนี้ก็อุบไว้ก่อน ซึ่งน้องก็คือสวยมาก ต่อมา เป็น อีกอันหนึ่ง ซึ่งน่าจะอันนี้น่าจะมาจากเกาหลี นี่จะของเก่า ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะของเก่า อ่ะ ใช่จริงๆด้วย เป็นเสื้อนะคะ นี่เสื้อคริสนะคะของ นี่ค่ะ ของทรงคังเนาะ อันนี้ได้การ์ดมาด้วย นี่ค่ะ
และอีกอันหนึ่งที่ยังไม่หมดนี่จ้า ต้องคุยกันหน่อย อันนี้เป็นเดี๋ยวก่อน ต้องทะนุถนอมนิดนึงอันเนี้ยเราแบบ เรารอมานาน รอมาประมาณ1 เดือนพอดีเลยทุกคน เพราะว่าเขาขายวันที่1 ตุลาที่เกาหลี เป็น อัลบั้มเพลงจากซีรีส์ดังเรื่องหนึ่ง นะคะ อ่ะร้านก็คือแน่นดีแน่นชอบ มันก็จะมีบางอย่างที่เราฝากเขากดกับเรากดเองจากเว็บแล้วก็ส่งชิปปิ้งกลับเนาะซึ่งแบบส่งชิปปิ้งก็จะถูกกว่า <laughs> การที่ส่งโดยแบรนด์อยู่แล้ว แล้วก็ชิปปิ้งเคลียร์ภาษีแล้วก็ไม่ต้องไปเคลียร์เองเนาะมันวุ่นวาย แน่นมากร้านดีมากร้านแบบแน่นมาก คือเขากลัวของเสียหายแหละ ร้านเนี้ยฟิล์ม pre ครั้งแรกแต่ว่า pre ไปสองอย่างแต่ร้านที่ pre ประจำอ่ะ ก็มันแพงกว่าเราก็ต้องหาร้านที่ pre ที่มันถูกกว่าแล้วก็ถือว่าเขาเรียกอะไรนะได้แบบหลากหลายดีอะไรเงี้ยแต่ซึ่งร้านเนี้ยจะรอนานกว่าประมาณ1เดือนแต่ร้านที่ pre ประจำอ่ะประมาณ10วัน15วันอันเนี้ยได้แล้ว โอ้แกะไม่อยากจะออกสักที อ่ะได้แล้วแหละ เริ่มหมดอารมณ์ที่จะแกะแล้วเดี๋ยวก่อน เป็นแบบกลิ่น magazine มากอะโดยปกติเป็นคนไม่ค่อยซื้อ magazine จากต่างประเทศเท่าไหร่ไงแต่แบบกลิ่น magazine มากเลยนะ โอ้ my god แน่นมากดู แล้วฉันเป็นคนหงุดหงิดอะไรง่ายกับอะไรแบบนี้ล่ะ
นี่จ้า โอ้ยแสงสะท้อนนี่ แล้วเชื่อไหมว่า อัลบั้มเนี้ย ฉันสั่งพีมา2อัน <laughs> ซึ่งถามว่าทำทำไม ก็อยากตอบว่าไม่รู้ค่ะแต่สั่งมา2อันแต่เดี๋ยวไปเปิดให้ดูเต็มๆนะอันเนี้ยมีแน่นอน เพราะว่าเราอะคลั่งรักคนนี้มาก ดูจากการที่แบบซื้อเสื้อแบรนด์คริสซึ่งเขาเป็นพรีเซนเตอร์เราก็คือคลั่งรักมากๆนะคะคนนี้เนาะ ได้แล้วรอนานมากเป็นแบบเป็นเดือนอะ
มาต่อไปอันนี้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ มันจำได้เป็นบางอันแหละที่เรากดไปอะเนาะ อ๋อเป็นชุดเซตอันนี้เป็นชุดเซตโอเค ชุดเซตจากแบรนด์ Section 23 แบรนด์ เป็นชุดเซต เป็นชุดเซตแขนยาวเนาะเป็นแบบกึ่งวอร์มอะไรเงี้ยแต่ผ้าเขาไม่ได้หนานะแบบใส่
ใส่ในไทยได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ย ตอนแรกที่กดสั่งอะไม่ได้ดูไง ไม่ได้ดูว่านางลอยขนาดนี้ไงนี่ ลอยขนาดนี้นี่เสื้อจ้ะ ข้างหลังหน้าสั้นหลังยาวส่วนข้างหลังก็คือแหวกกลางไปเลยแต่เป็นแขนยาวนะ แต่เป็นแขนยาวซึ่งเรามีแผนว่าเราจะไปเที่ยวเราก็เลยโอเคซื้อแล้วก็อันนี้เป็นกางเกงขายาวซึ่งแบบจำปลายซึ่งน่ารักมากก็คือดูผ้าไม่หนาเลยดูผ้าแบบไม่หนาสามารถใส่ในอากาศร้อนที่แบบประเทศไทยร้อนดั่งนรกอะใส่ได้ ไม่ได้แบบว่าโคเรียจนแบบจนเกินไปเลยอย่างเงี้ยก็แบบ โอเคอ่ะซึ่งวันนี้ก็ หมดแล้วหมดแล้วนะคะก็ประมาณสัก 4-5 อย่างเนาะซึ่งเดี๋ยว ร้านเดี๋ยวฟิล์มอาจจะลงไว้ในข้างล่างนะคะ description box ให้ถ้าไม่ลืมนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็สอบเยอะก็จะสมองเบลอๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวต่อต้องรีบไปเรียนแล้วนะคะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะก็บ๊ายบาย ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะหวังว่าจะเสียเงินไปพร้อมกับฟิล์มนะคะบ๊ายบายค่ะ